สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 เป็นหนึ่งของเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แม่ใหญ่สูง150นะครับ มื้อนี้เวียดนามซื้อนะครับ 19,000นะครับ แต่หลักสองอยู่นะครับนะครับ เอา งัว นะครับ หลอดหมื่นนะครับตัวนี้นะครับ 8-9,000นะครับอยู่ในช่วง 8-9,000นะครับ แม่ลูกงามๆก็มีอยู่นะครับ หัวโล้นธรรมชาติแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของนะครับ บ่เห็นเจ้าของเจ้าของบ่แสดงตัวนะครับ แม่ลูกงามๆนะครับ สาวใหญ่ แม่แยกลูกนมมีห้อยดูดอยู่นะครับ น่าจะลูกแรกนะครับ นมยุบแล้วนะครับนมมีห้อยดูดอยู่นะครับ
ไว้27,000
27นะ27,000นะครับลูกโตแน่น
27,000
ลูกแน่นๆอยู่แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ เครื่องเหลืองนะครับ27แม่สูง145อยู่นะครับ
ว่ามันตัวใหญ่อยู่เชื่อเราโลด
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ เบอร์โทรเบอร์หยังนะครับ
มันแท่งหนังใหม่ครับ
โอ้แท่งกันมัน นะครับเบอร์โทรเบอร์หยังนะครับ
083
083
350
350
6307
6307เป็นนะครับสนใจโทรมาสอบถาม
ครับ ห้อยสมพร
นะครับห้อยสมบูรณ์เอาตัวนั้นขายแล้วบ่
บ่ครับ
ตัวนั้นขายจักบาทครับ
ตัวนั้นค่า15,000ครับ
15,000แม่แยกลูก นมใหญ่ๆนะครับนมยุบแล้วอู้ว่าให้ว่าให้
15ครับ
15 15เป็นนะครับ นมแยกลูกครับ เป็นแม่แยกลูกเหรอ
ครับ
เป็นแม่แยกลูกนะครับ
ครับแยกลูกไปเมื่อกี้นะครับ
นมยุบแล้ว นะครับมันจะแยกลูกนะ15นมนะครับ นะเครื่องดำนะครับ ครับ สูง140บวกอยู่หรอกนะครับ ทายางงาม ครับ นะครับเปิดมา15,000นะครับต่อได้ลดได้อยู่ เพิ่นให้กันอยู่นะว่ากิ่ว จักว่ากิ่วจักหยังละนี่นะครับ เขาเป็นบามัน <laughs> ตัวดำๆนะครับทรงเป็นว่ากิ่วอยู่ ทรงเป็นว่ากิ่วอยู่นะครับ มันห่นอยู่มันห่นอยู่ ได้กันแล้วมือหนึ่ง สาวน้อยนะ สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยสูง120บวกนะครับ ตัวแดงๆเครื่องดำๆล่าสุดได้ซื้อขายกัน10,000นะครับ10,000ครับ สองตัวนะครับได้ห่างมาให้25นะ ตัวหนึ่ง12,000กับ13,000นะครับ สูง130นะครับ สาวสูง130เงินนี้นะครับในห่างให้ราคาซ้ำนี้นะครับ เอานะครับ <laughs> นะช่วงนี้นะครับนะ <laughs> อ่ะนะครับ ครับก็มี ในห้อยหลายคนอยู่นะครับห้อยหลายคนอยู่นะครับ เริ่ม นะบนแล้วนะครับนะมีคนไป นะครับเฮ็ดคลิปว่างัวแพงว่าซั่นนะงัวราคาขึ้นเนี่ยนะครับ ในนะครับ ห้อยขายงัวอยู่ในตลาดขายยากนะครับ ขายบ่ออกขายถูกนะครับ เดือดร้อนนะครับ <laughs> นะ อย่าไปนะครับเฮ็ดตั๋วกันนะครับ ดันนะครับบางกลุ่มนะครับ บางกลุ่มคนบางกลุ่มก็ อยากดันราคางัวขึ้นนะครับ อยากดันราคางัวขึ้นเลยไปเฮ็ดคลิปว่างัวราคาดีงัวราคาแพงว่าซั่น พากันแห่ไปเบิ่งบัดนี้นะครับหุ่มกันเบิ่งบัดนี้ คนขายอยู่ในตลาดเดือดร้อน นะครับ ขาย ตลาดงัวถูกๆนะครับงัวอยู่ตลาดถูกๆขายหยังขายบ่ออกนะครับ แม่ลูกตัวเมียนะครับ15,000 15,000เท่าไหร่15,000 15,500เป็นครับ นะครับสูง130นะครับ แม่ลูกลูกแม่งัวสองตัว15,500
ห้องแล้วค่ะนี่ยังลดได้อีกเลย
นะลดได้อีกเนี่ยนะครับ อันนี้ออก นะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ แม่เครื่องเหลืองนะครับ ลูกเครื่องดำนะครับ แม่สูง127บวก130นะครับ ลูกแรกน่าจะลูกแรกนะครับลูกแรกสดๆอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
063ค่ะ
063
189
189
6992ค่ะ
6992นะนี่นะช่วงนี้ก็เถียงกันเนี่ยเป็นยังไงครับราคางัวถูกหรือแพง
แม่นค่ะ โอ้ยผู้ใดก็บอกว่าตะแพงพอไปดันซื้อเขาก็ลุก เขาบอกว่าสิแพงเลย
อยู่ตลาดตอนนี้ราคางัวก็ยังถูกๆอยู่นะครับ
ซื้อมานัดก่อนเคยขายได้12,000วันนี้เพราะว่างัวขึ้นงัวขึ้นซื้อมา14,000บาทลุบ
นั่น นะเอา
เอามาขาย 12,000คือเก่า
ตัวอย่าตัวกันเด้อพี่น้อง
ตัวกันเออ ผู้ใดก็ว่างัวขึ้นงัวขึ้นเนาะ
เออ นะครับเอานะครับ อยู่ตลาดนะพี่น้องนะบางคนก็อยากดันราคางัวนะ ก็ไปเฮ็ดคลิปว่างัวแพงงัวดืนงัวแพงนะ
แม่นค่ะ ดันซื้อได้บัด
ดันซื้อบัดนี้คนซื้อ
ว่ามันแพงก็ดันซื้อน้ำไทยบ้าน
เดือดร้อนนะในห้อยน้ำกันก็เดือดร้อนนะเอามันก็มีอะไร
ก็บ่ได้ขายเนาะค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
นะ นะครับ นะครับ เอานะครับตลาดงัวช่วง <laughs> จะไปหาตั๋วกันเด้อ นะ ราคาอยู่ตลาดมันประมาณนี้นะครับ ราคาตลาดมันประมาณนี้แหละพี่น้องนะหมื่นโคมหน่อยๆจ้อยๆก็เป็นตาซื้อเด้อ นะ โอ้มันนี่ เหลือจักตัวนะครับมันนี่
บ่ได้ครับอันนี้งัวเพิ่นงัวรุ่นงัวเพิ่นเสีย
งัวเขาเจ้า งัวเพิ่น
ราคา
วันนี้บ่ได้มานะครับ15
พันบาทนี่ห้องสี่หาไม่ได้ดอก
นะ <laughs> 15เห็นว่านะแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับ นะครับจอยๆโอ้ทางผุนเป็น งัวมุม อ้วนๆ นะครับ 16,500เป็นสาวน้อยสูง130นะครับ เครื่องดำๆนะครับ16,500นะครับ โอ้ พ่อผสมเป็น
ใกล้
ใกล้แล้วนะครับหน้าแก่อยู่นะครับ หน้าเริ่มได้อายุแล้วนะครับ ใกล้สิพร้อมผสมแล้วนะครับเขาก็เริ่มมาแน่นิดหน่อยนะครับ ใกล้สิพร้อมผสมแล้ว นะครับ สาวร้อยหนึ่งนะครับ มันนี่เหลือจักตัวครับมันนี่ แม่ลูกจะบาทครับ
แม่ลูกกัน 22,000
สาวสองนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
07
07
855
855
83
83นะครับสนใจที่มาสอบถาม แม่ลูกลูกเป็นไง 20,000หน่อยๆนะครับ นมซีนะครับ เครื่องเหลืองอม เครื่องเหลืองอมเครื่องเหลืองอมนมสีนะครับ 20,000 นะ ราคางัวช่วงนี้ก็ยังส่งอยู่นะครับ ยังส่งตัวอยู่นะครับ ยังส่งตัวอยู่โอ้มื้อนี้หมานไหมครับมื้อนี้ เหลือจักตัวครับมื้อนี้
ตัวเดียวนี่นะ
ได้มาสาวใหญ่จักบาทครับ
ก็ประมาณ 13,700 ครับ
นะ13,700 13,700พี่น้องสูงเกือบ135บวก135บวกนะครับ สาวน้อย135บวกนะ130 135เนี่ยนะครับ เครื่องดำๆนะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ เครื่องดำๆขาดน้ำเลี้ยงนะครับ เอานะ ว่า13,000นะครับต่อได้อีกอยู่นะครับต่อได้รถได้คือเก่านะครับ ครับ 13,500นะครับ โอ้มันนี้นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
065
065
417
417
4784
4784นะครับสนใจต้องมาสอบถามกันนะครับเมื่อนี้เงียบนิ่ง เมื่อนี้อ่อนน้ำนะครับราคา นะครับอ่อน นะครับ เมื่อนี้ราคาอ่อนแล้วก็นิ่งนะครับ เงียบค่อนข้างเงียบนะครับ ก็ท่านนี่เป็นตอนราคากันอยู่ ครับแม่ลูกเป็นยังไงเนาะแม่ลูกนะ กำลังสิได้เบิ้งสิได้กันมานะครับ กำลังให้ราคากันอยู่นะครับแม่ลูกลูกแม่นะครับ นมสีนมสวยนะครับ ลูกแรก ลูกแรกครับ นะครับ เขาหัวตะได้กันเดียวนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะ เพิ่นกำลังให้ราคากันอยู่นะครับ แต่ว่าลูกแดงดีนะครับ ลูกแดงนะครับ นะครับ แม่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ แม่ลูกจักบาทครับแม่ลูก
แม่ลูก ผมมีฮ้องไว้ เอา
26,500 นะครับ 26,000 นะครับ ฮ้องไว้นะครับ เพราะว่าโคมนี่ออกที่ลูกนะครับ ลูกแดงดีนะครับ แดงเข้มนะครับ ครับ 26,500 ครับ ลูกแรกครับ ลูกแรกนะครับ ลูกแรกครับ นมสีนมสวยนะครับ นะครับ แต่ว่าลูกแดงดีแท้นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083
083
947
947
0615
0615 นะครับ สนใจโทรมาสอบถามนะครับ แม่ลูกแดงดีนะครับ แม่สูง 140 บวกอยู่ดอกนะครับ 140 บวกนะครับ